ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Hamster สุดหล่อแต่เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Foggy and Jimmy Gaming ละ รู้สึกชื่อนี้มันน่าเบื่อ นะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกมที่มีนามว่า Brookhaven นะครับ อ่าซึ่งเห็นป้ายนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันเขียนว่าอะไร อ่านเอาเองนะครับผมขี้เกียจอ่าน เพราะมันเสียเวลา เอาเป็นว่าก่อนไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และอยากให้ถึงห้าสิบผู้ติดตามผมจะได้ live stream ได้ ใช่แค่นั้นเลย อย่าลืมกดติดตามไปถึงห้าสิบ subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ live stream ได้ และขอให้และพอผม live stream ได้ก็ขอให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับ เฮ้ๆ
บอกหน่อยได้ไหมว่าเขาเป็นใครเธอจึงพูดจาโปรดมองตาก่อนเจรจากับชายคนไหนก่อนพูดอะไร เห็นใจผมหน่อยได้ป่ะทุกคำที่เธอจะใช้
อ่ะอันนี้คือกติกาของเขานะครับ ห้ามบวชไม่งั้นโดนแบนติดป้ายห้องตัวเองแล้วก็เลือกห้องได้ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนเรื่องมาก ผมต้องเล่นแบบจับโทรศัพท์แบบใหม่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นแบบที่ผมถนัดอ่ะมันจะปิดลำโพงทำให้มันไม่ค่อยได้ยินเสียงผม อันนี้ผมพยายามพูดดังแล้วนะ ถ้าเกิดในคลิปไม่ดังก็ขออภัย ไอ้จุ๊บเอ้ย อ่านี่นะครับ ถามว่าคนไหนคือเจ้าของบ้าน คนนี้ครับ นี่ไอ้นี่นี่นี่ไอ้คนที่มีคิตตี้ อืมมันก็มีสองคนเลย มันก็มีสองคนเลยนี่วะไอ้สองคนนี้มันจะแต่งตัวเหมือนกันฮะ อ่ะหยอกเล่นนะครับเผื่อเขามาเห็นคลิปนี้เดี๋ยวกูตายเอา เอิมเอาเป็นว่าเอิม ผมแยกไม่ออกแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเจ้าของบ้านคือคนนี้นะครับนี่คนนี้แต่คนนี้มันเหมือนพยายามแต่งตามนะ อ่ะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ห้องมินินะครับ พูดเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของโรงแรมอ่ะ เฮ้ยคิดถึงรหัสเก่าของผมอะมีพรีเมียม มีคฤหาสน์เฮ้ยเสียใจ ช่างเถอะนะครับมันปล่อยให้มันเป็นอดีตไป ตกใจหมด ลิฟต์มันดำไงผมหันมาเออเอออะไรขาวๆวะอ๋อชั้นหนึ่ง มอม สงสัยคนนี้รักแม่นะครับโหคนดีมากเลย เรามีของขวัญให้เขานะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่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 อันนี้อันนี้ ผมไม่ได้จะทำอะไรนะ พี่เอาขนมไหม ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะผมจะทำอะไร <laughs> ผมเป็นไรไม่รู้อะเวลาผมพิมพ์แชทแล้วก็ส่งให้คนอื่นอ่านใช่ไหม ผมผมเนี่ยจะชอบพูดลางๆแบบให้ผมให้ตัวเองได้ยินอีกครั้งอะ เอาเอาให้เขานะครับเอาให้เขา เขารับแล้ว หนุ่มนะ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  ขอบคุณครับ หนุ่มนะหนุ่มนะคนนี้ด้วยเอาคนนี้ด้วย นี่ เจ็บคอนะครับ โอ้ยสั่งน้ำมูกอะไรนักหนาเนี่ย ลิงกังกูริวิวอชายนีกังกู ลิงกังกูลิลูลิวอชายนีกังกูลิงกังกู ผมจะแอบมาห้องคนอื่นนะครับ ทุกคนผมจะแอบมาห้องคนอื่นแต่เขาเห็นผม เอาเป็นว่าเขาไม่เห็นผมนะ อืม อืม โอ้โหเอ้ยเข้ามาเข้ามา ไอ้จุ๊บเออถ้าเกิดผมถ้าเกิดคุณอยากให้ผมโดดลงไปเนี่ยกดไลค์ด้วยนะครับกดยังกดแล้วนะโอเคขอบคุณค่ะ อ้าวเมื่อกี้กะว่าจะหันกลับไปแล้วก็บอกว่า เฮ้ยผมรู้พวกคุณยังไม่ได้กดแต่ว่าเผลอลงมาเฉยเลย เอาเป็นว่าผมท้าทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้นะครับ ใครก็ตาม ที่กดไลค์ให้คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ผมเนี่ย จะมาบอกแม่ต่อหน้าต่อตาเลยว่าผมเป็นเกย์ น่าจะไม่มีใครกดหรอกนะ โอ้ยเจ็บลิ้น ไม่น่าต่อเลย ขอโทษที่ทำเสียงอย่างนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันตลกดี มา มายุ่งห้องคนอื่นเขานะครับ อ่า ห้องนี้ว่างนะ อืม โอ้โห แต่มันยังแยกออกอยู่ เนี่ยไอคนเนี้ย เนี่ยต่างจากพวกสุดผมแยกออก กางเกง มัน มันกำลังบอกว่าให้แต่งตาม เอิมผมไปละ ผมไปแล้วนะครับทุกคน เออเออโอเค เอาเป็นว่าเราเนี่ยไปหาอะไรอย่างอื่นทำก็ได้นะ นะนะนะ เอิมผมยังไม่ได้ทำอะไรหรอกทุกคนผมแค่มาเปลี่ยนเซิร์ฟเฉยๆ ซึ่งคนต่างชาติมันก็มีปนเปมาไม่น้อยอะนะ ซึ่งความหวังเหล่าเหล่าชาติคนไทยทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่บ้านสามสามล้วนๆ อ่าไอชายคนนี้มันเติมคฤหาสน์แต่มันแต่งตัวดูฟรี อืมเอ็งเป็นสายลับมาใช่ไหม ผมบอกแล้วคนไทยมันรวมตัวอยู่ที่นี่ เออเข้าไม่ได้ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อแป๊บ อ่ะโอเคผมเขียนชื่อแล้ว เอ้ยได้แล้วได้แล้ว อุ้ย เจ้าของบ้านเป็นลาอูน โอ้ยเจ้าของบ้านเป็นลาอูนด้วยเลย อ๋อลืมไปเปิดคลิปอยู่ ห้องประชุม เฉพาะประธานนักเรียน สารวัตรนักเรียน ผอ.รองผอ.คุณครู ครับครับ ขอบคุณที่บอกครับ เพราะผมอะมันเหมียวซ่า โอเค คุณตอบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ นี่เป็นไง นี่เขามีพรีเมียมด้วย ถึงแม้เขาแต่งตัวดูฟรีอะ แต่เขามีพรีเมียมนะเฮ้ย อย่าไปดูถูกเขา เฮ้ย ขอดูอันนี้หน่อย ขอดูอันนี้ อ๋อ อันนี้ในไหน Roblox เฮ้ย Roblox เดี๋ยวผมลองไปดูนะ map อะไรเผื่อผมลองเล่น พี่แตง for watching นะ เลี้ยงผมได้บ่ เลี้ยงผมได้บ่ นี่ถามอย่างนี้เลย ถามตรงๆ เอ้ย อดัม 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 เอ็งอย่า อดัม เอ็งอย่า เอ็งอย่า อดัม อดัม เอ็งอย่า นิสัยดีมีมารยาท อุ๊ยจุ๊บเออ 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 ทำไมมันค้างอีกล่ะ ผมเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งเพื่อที่เสียงมันจะได้ไม่เข้านะ โอเคข่าวร้ายทุกคนผมถ่ายคลิปได้อีกไม่นานละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอฝาก ขอบคุณกราบเท้าท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะขอรับที่มารับชมคลิปข้าพเจ้า และก็ แล้วก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดทุกอย่างที่คุณกดได้เลยครับ ปุ่มมันกดฟรีครับ โอ้ย วันนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย add มาได้นะครับ นี่ชื่อ ยู อาร์ ไอ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่ นะ นี่นี่นี่ด้านล่างนะ อย่าไป add ด้านบนนะ อย่าไป add ด้านบน อย่าไป add ชื่อด้านบน add ด้านล่าง add ด้านล่าง โอเคไหม โอเค add มาได้นะครับ ผลครับ ไปแล้วไปแล้ว